สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ งาน ท่างอยบอลลูนเฟสติวัลครับ กว่าจะมาถึงงานได้ขอโทษทีมาแล้วเปลี่ยนใจกลับไม่ได้เพราะมันกลับไม่ได้แล้วครับมาแล้วตอนนี้ต้องอยู่ต่อแล้วแต่คนเยอะมากเลยดูจะถ่ายรูปกดให้ดูนะครับ ไปเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับระวังรถครับระวังรถครับ ไปข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน <coughs> ก็ไม่รู้ว่ามันจะคนมันจะมหาศาลอะไรขนาดนี้นะ คนครึ่งประเทศอยู่ที่นี่ครับ เป็นเทศกาลกินปลา ท้ายเขื่อนลำตะคองนะ แล้วก็ จะมีงานบอลลูนด้วยคู่กัน แต่ว่าตอนนี้ ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงกว่าจะเข้ามาถึงงานได้นะ เอาไปดูซิว่าในงานมีอะไรมากินกันบ้าง
ลมเย็นมากเลย
ลมเย็นมากเลยครับ
คือเลือดเนื้อวิญญาณร่วมขับขานคุณงามความดี ตราบชีวิต
ดูครับ
ยังมี
นี่แบบว่าโต๊ะจองว่า วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย ดูคนนะ ดูคนนะ โอ้โห กว่า กว่าจะเข้ามาได้ก็ ประมาณนัก สองชั่วโมงนะ กว่าจะมีที่จอด พอจอดได้ก็เดินเข้ามาคนมหาศาลนะไม่คิดว่าตลาดนัดคนจะเยอะขนาดนี้อันนี้เป็นเทศกาล กินปลา เทศกาลกินปลาปลาอะไรไม่รู้นะ ท้ายเขื่อนลำตะคอง <coughs> ก็นอกจากจะมีของขายเหมือนตลาดนัดแล้วก็ยังมีเวทีดนตรีด้วยนะครับ นี่ไง
ไม่อยู่ตรง
เดี๋ยวช่วงชื่องาน
สะอาด
เทศกาลกินปลาลำตะคองอ๋อ ที่เรามาเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายด้วยนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด จากการที่เราเดินมาเยอะนะตอนนี้เราต้องหาของกินละ ไม่อย่างนั้นล่ะแบตเราจะหมดเพราะว่าเราหิว น้ำลำไยก็มีนะครับดูนะ ปลาหมึกย่าง น้ำส้มสายน้ำผึ้งน้ำผึ้งเลมอน นี่ร้านยำ นี่มันตลาดนัดชัดๆมัดหมี่โคราชข้าวกะเพรา ดูพื้นทางเดินนะ ก็ต้องเดินไปนะโดนัทก็มี อันนี้อะไร ไข่ ปลาหมึกย่างเอ๊ะปลาหมึกย่างขายกันเยอะจัง หมี่คุกไอ้หมี่คุก หมี่คลุกไก่ฉีก หมี่คลุกไก่ฉีก เฮ้ยมีนักร้องด้วยครับ
บินไป บินไกล เหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนจะดี
นกกระทาหมุน นี่ไปดูนกกระทาหมุนนะครับ นกกระทาหมุน ขนมเหรอ <coughs> อันนี้เป็น โดนัทญี่ปุ่นนมสดนะ เดี๋ยวดูนี่ยี่ห้ออะไรหนึ่งกล่องมีห้าชิ้นกล่องละห้าสิบบาทดริปนมสดฮอกไกโด ดริปช็อกโกแลตกระปุกละสิบเก้าบาท คนคง คง การคงคาน ยี่ห้อ อะไรไม่รู้ อย่าคิดนานอย่าคิดนาน
คงคาน
โอเคเฉลยเฉลยร้านของขวัญ
เอ้า
โอเค ร้านของขวัญป่าไป
ของขวัญยังไงอ่ะ
ฝรั่งงงอย่างนี้ฝรั่งงงฝรั่งแบบ
ต้องเป็น ดับเบิลยู ไม่ใช่เหรอ
ครับเป็นร้านของขวัญขายโดนัทเดี๋ยวเราเอาไปกินดูว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร นี่ถ้านั่งกินตรงนี้ก็จะมีที่โต๊ะนั่งกันด้วยนะครับ ดี ซี เอฟ ซี ไก่ทอดวิงแซบ ข้าวห่อหมก ทะเลย่าง หมดแล้ว ช้าไปนะครับ ที่อะไรข้าวห่อหมกห่อหมกหมดครับ ไปกินข้าวกระต่ายย่างแทนได้ไหมครับนี่ จัดไปกระต่ายย่างไป
น่ารัก
หรือบ้อนหมูแคระก็มีนะครับ นี่ตรงนั้นก็มีป๊อปคอร์น
อ่าใส่พริกกับไม่ใส่พริกค่ะ
ใส่พริกสองกล่อง มีโคราชเท่าไหร่กล่องสองกล่องเท่าไหร่
สี่สิบจ้ากล่องละยี่สิบบาทจ้ะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ไป มีโคราชนะครับมีโคราชที่นี่
ถึงไม่สามารถเล่น
ที่นี่มันเท่ากับว่าเป็นจังหวัดโคราชนะ เพราะเราอยู่ที่ท้ายเขื่อนลำตะคองเป็นจังหวัดโคราช
ขนาดนั้นเหมือน
ก็เลยเออ
ที่มันพูดแรงเกิน
ซื้อหมี่โคราชไว้กิน
พูดแรง
หมึกย่างปากช่อง โกโก้ข้นลาวาลูกโป่งวาดรูปศิลปะนี่ ศิลปินศิลปิน ทาสีบนตุ๊กตาขนมครกอะไรอ่ะ ขนมครก ขนมครกเจ๊อะไรเจ๊นาง
สามห้าค่ะใหญ่ห้าสิบค่ะ
กล่องเล็กสามห้า
สามกล่องร้อยนะคะไหมคะ
มันมีไส้อะไรมั่งอ่ะ
มะพร้าวต้นหอมฟักทองข้าวโพดเผือกมะม่วง
เอามะพร้าวสองกล่องแล้วก็รวมกล่องหนึ่ง ปกติขายอยู่ไหน ปากช่องเหรอ
งานเลย
อ๋อไม่ได้ขายที่ที่นี่ ครับ ไปได้แล้วครับนี่ อันนี้เกาลัดคั่วสด ไปทุบกินอ่ะ น้องมอง ตั๊กแตนนอน อ้าวอ้าวงงงง นี่ดูลุงเขาทอดอยู่ หรือ ท่านทอดอะไรอยู่ไปไปอันนี้ปลาเผา คนก็ยังเยอะอยู่นะ หมูหันคาเฟ่เคลื่อนที่อ๋อ อ๋อหมูหันเคลื่อนที่หมูหัน ทำไมต้องคาเฟ่เคลื่อนที่ ไม่เข้าใจ อ้าวไปอ๋อชื่อร้าน อันนี้แมงระยำ แมงระยำโอ้สามตับนี่ตัวอะไรล่ะ เหรอแมลงอะไรอ่ะ
แมงสาบ
อุ้ยไม่ใช่
นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย
จิ้งหรีด ไม่เคยกินลองไหม
ไม่เฮ้ยไซมัส อุ้ยไซมัสไซมัส
นี่เหรอไซมัสนี่อะไรนี่เป็นงานศิลปะอีกแล้วครับท่าน นี่ ถ้าเป็นชาวประมงนี่ต้องนี่เลยครับจับปลา หอยนางรม ตะเกาลัดอีกแล้วครับท่าน อ่ามีโคราชอีกแล้วครับ ยี่สิบสามสิบ จริงๆซื้อหมี่ไม่ต้องเขียนว่าโคราชก็ได้นะ เขาถามว่าซื้อที่ไหนมาก็บอกว่าซื้อจากโคราช ก็กลายเป็นหมี่โคราช คนโคราชตอนนี้ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้ว โอ้โหเยอะมาก วันนี้คนก็ไม่ยอมแพ้เลยนะ
หน่วยงานราชการที่ภาคเอก
สายไหม โอ้นี่กำลัง ภาพเลยอ่ะ
หยิบได้เลยอะไรนะคะ หยิบได้เลยค่ะพี่
อันเท่าไหร่
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทคนละอัน
เหลืออยู่แค่นี้แล้ว หยิบได้เลยครับ
ดูเขาทำเนี่ย
เหลืองกับ
เขาเอาผงผงใส่อ๋อหลายสี
เอาเหลืองกับอะไรครับ เดี๋ยวรอแป๊บ
อ๋อ
อย่างนี้เนาะ อยากได้มั่งอ่ะ
เหลืองฟ้า
อันนี้หนูได้ไหมเหรอ ไม่เอาเปลี่ยน วางเสียบได้เลยค่ะพี่ ไม่เป็นไร หนอสีอะไรครับ
น้องเหนียวสีอะไร
ฟ้าม่วงชมพูขาวเขียวเหลือง
มาได้แล้วนะ
เอาได้แล้วไงของแก
ให้จูเนียร์
อ้าวของพี่มงได้แล้ว อ้าวได้แล้วครับรับไป
ทางด้านบอลลูนจาก
ปกติขายที่ไหนครับเนี่ย
ปกติไปตามงานเลยค่ะพี่
ก็คือที่ที่โคราชเนี่ยเหรอ
ไม่ค่ะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
มาจากที่อื่น
มาจากที่อื่นใช่
แอบสอบถามมาไกลนะครับมาไกล นี่นะครับต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ที่ถามร้านอื่นก็บอกว่าไม่ตามงานเหมือนกัน
ใช่
แสดงว่ามาด้วยกัน
อ่า แล้วแต่บางเจ้าค่ะ เขาจะมีงานต่อๆไปเรื่อยๆทุกจังหวัด
อ่า วันนี้วันสุดท้าย
ใช่ค่ะวันสุดท้ายเห็นเขาบอกว่าจะมีต่ออีกวันหนึ่งไม่รู้มีจริงหรือเปล่า
ต่อได้นะ
แต่ไม่เห็นเขาประกาศนะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
แต่งานมันหมดวันนี้แหละค่ะ แต่เหมือนแม่ค้าเขาขอมันละสามสิบบาท
ได้แล้วครับน้องเนี่ย
เหลืองฟ้าวิทยาคม
ได้แล้วขอบคุณครับไป อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย คณะดนตรีสูงอายุได้มาแสดงเปิดหมวกตามจิตจันทราเราถ่ายให้เขาแล้วนะ โอ้นี่ นี่ เหรียญแล้วกันนะ ก็บอลลูนวันนี้ก็ ยังไม่ขึ้นนะเขาบอกว่าฝนฟ้าไม่ค่อยดีลมไม่ค่อยดี ลมมันแรงไปหน่อยมั้ง อ้าวแม่จรินเพชรบุรีมาถึงนี่เลย
อ่ะจับได้แล้วเอาจริงแล้วมา เอาเอาสามใบยี่สิบค่ะซื้อห้าสิบบาท
เท่าไหร่ครับยิงปืนยี่สิบบาทสองคน สองคน อ้าวไม่ต้องแย่งกันคนละกระบอก อ้าวโอ้โหดูผลงานสิ สมแล้วที่ไปเรียนมา ลูก อืม โอ้โหเยี่ยมเลยเอาผลงานมาดู
นี่บอกเลย
ขอบคุณครับ
โดนทุกจุดยกเว้นตรงกลาง มันลอยไปไหนหมด นี่ตรงนี้หัวใจนี่เราเล็งขึ้นหัวเลย
จ๋า เออเอาไปดูดิไป ไปดูบอลลูนอีกทีนึงเหรอมืดแล้วนะ มืดแล้วแต่คนยังไม่ยอมแพ้กันเลยนะครับ อันนี้ริมริมน้ำ ริมท้ายเขื่อน ก็สภาพมันก็ คนก็ยังแน่นอยู่ทุกตารางนิ้วเลยครับ ดูบอลลูนก็น่าจะยังไม่ขึ้นนะเอามา คนมากมายกันนะ วันนี้วันเสาร์ด้วยนะ นี่ครับสภาพบอลลูนที่เตรียมจะขึ้นแต่ก็คงไม่ได้ขึ้นแล้วนะครับมันมืดแล้ว ไม่ขึ้นแล้วครับวันนี้ก็แคนเซิลนะ โอเคไม่ต้องรอแล้วนะ คิดคิดว่าคงไม่ต้องรอแล้วครับบอลลูนเขาไม่ขึ้นแล้ว วันนี้ก็ตั้งใจจะมา มาดูบอลลูนนะแต่ฟาวเลย ฟาวเลย อันนี้ เนี่ยเขากำลังจะเก็บแล้ว คงดูแล้วไม่ work แน่ ฟ้าฝนไม่ค่อยดี นี่คือจะจะเก็บแล้วเนาะใช่ไหมกำลังเก็บเนี่ย กำลังเก็บแล้วครับเนี่ย โอเค หมดรอบ จบไป เดี๋ยว หาทางออก จากงาน
มาทำไม
เทศกาล ปลา
มาทำไม
เทศกาลปลา
มาทำไมก่อน
ปลาอะไรนะเทศกาลปลา ลำตะคอง ก็ สองชั่วโมงหาที่จอด แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวได้ได้อะไรมั่งครับได้ขนมครก ได้โค้ก ได้ อ่า สายไหม ก็
แต่ไม่ได้ปลา
แต่ไม่ได้ปลานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้ามีวันหลังไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ